สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ ของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า S นะครับ ซึ่งอันเก่ามันแตกนะครับ ผมทำการสั่งซื้อใหม่นะครับ อันนี้ไม่แพงครับแบบเป็นโครเมียมครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ทีตัว ทีเบอร์สิบสี่ แล้วก็ไขควงแฉกนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราถอดไฟเบอร์นะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ ออกให้หมด แต่ในคลิปนี้ผมถอดแบบด้านหน้าออกแล้วนะครับ ผมจะถอด อันนี้เป็นการถอดด้านหลังอันนี้ถอดคอนโซลใต้เบาะก่อนนะครับ แล้วก็ถอดกาบข้างนะครับ ไล่ดูครับ มันจะมีน็อตยึดด้านล่างด้านข้าง ดีๆครับ ทำการหมุนออกให้หมด แล้วก็ดึงออกมานะครับครับ จากนั้นทำการหมุนน็อตยึดโช้คนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยาก แต่จะยากตอนถอดไฟเบอร์เนี่ยครับ ยากอยู่ ดึงออกนะครับ ข้างซ้ายก็ข้างขวาก็เหมือนกันครับ เหมือนข้างซ้าย อันนี้เป็นโช้คใหม่นะครับ จะใส่บนหรือใส่ล่างก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด แต่มีทริคเล็กน้อยครับ คือถ้าใครไม่ถอดท่อไอเสียก็ให้ใส่ข้างขวาก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ข้างซ้าย เพราะมันติดท่อไอเสียน็อตด้านล่างจากนั้นก็ขันน็อตยึดให้เรียบร้อยครับให้แน่น อันนี้แค่ตึงมือก็พอครับ ทั้งบนทั้งล่าง ก็เป็นอันเสร็จพิธีเปลี่ยนโช้คครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ขอบคุณครับ